เลิก 5 ครั้งผู้จัดการมีเอี่ยว ชีวิตใหม่สุดปังเลิก 5 ครั้งผู้จัดการมีเอี่ยว บ้านใหม่โบว์เมลดาย้ายออกช่อง 7 แล้วได้ดี ขึ้นแท่นนางเอกลูกรักคบพระเอกคนใหม่ถูกเชียร์ให้วิวาห์ เรียกว่าฮอตประหลอดแตกมากๆ เพราะหลังจากที่เธอคนนี้ได้ตัดสินใจโบกมือลาช่องแม่อย่างช่อง 7 มาซบอกช่อง 3 เธอก็ปังมากๆ ชนิดที่ว่างานรุมไม่ได้ว่างเลย สำหรับนางเอกสาวโบว์เมลดาที่ตอนนี้ได้ขึ้นแท่นเป็นลูกรักคนใหม่ของช่อง 3 เป็นที่เรียบร้อย เพราะหลังจากที่มีข่าวคราวเกี่ยวกับความรักมาจนทำให้เธอถูกดราม่าไปไม่น้อย และได้ตัดสินใจออกจากช่อง 7 เพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆ ก็ทำให้ชีวิตของเธอพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยก็ว่าได้ เพราะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องงานเท่านั้นที่ปัง เรื่องความรักและหัวใจเองก็รุ่งสุดๆ ต้องเล่าย้อนกลับไปเมื่อเธอยังเป็นนางเอกของช่อง 7 เธอเองก็ได้มีชื่อเสียงและมีผลงาน อีกทั้งยังได้คบหากับพระเอกรูปหล่ออย่างหนุ่มมิกทองระยะ แต่ดูเหมือนความรักครั้งนี้จะไม่ราบรื่น โดยล่าสุดสาวโบได้มาเปิดใจในรายการสามแซ่บเผยถึงความสัมพันธ์เกรทวรินทร์ว่าเป็นพี่ที่รู้จักกันมานาน ส่วนสถานะกับอาเล็กธีรเดชหลังโดนหลายคนจับตามองนั้น สาวโบบอกสั้นๆว่าน่ารักดีก็คุยกันปกติ ส่วนเรื่องเข็ดกับความรักใหม่นั้น เธอตอบว่าไม่มีคำว่าเข็ดกับความรัก แต่ถ้าเข็ดจริงๆก็คงเป็นคนเจ้าชู้ ถ้าคนที่เข้ามาใหม่ขอเป็นคนที่จริงใจและรักจริง ซึ่งตอนนี้ก็มีคนที่เข้าข่ายทำให้หัวใจมีความสุขมากขึ้น สำหรับความรักที่ผ่านมาที่เพิ่งยุติความสัมพันธ์ไป สาวโบเผยว่าเราทำเต็มที่แล้วทุกความรักที่เรามีเรารักกันจริงๆเต็มที่แล้ว ถ้ามันจะเลิกก็คือเลิกไม่เกี่ยวกับการที่ย้ายช่อง เพราะเลิกกันด้วยเหตุผลไม่ตรง เป็นเพื่อนกันดีที่สุด ระหว่างคบกับระหว่างเลิกมันเหมือนกัน เราก็ควรเป็นเพื่อนกันดีกว่า เหมาะแล้วที่เป็นเพื่อนกันดีกว่าจะเป็นคนรัก คือเขาบอกเขาเหนื่อย เขาเหนื่อยแล้ว หนูก็ไม่ได้ถามเจาะจงว่าเขาเหนื่อยอะไร เหนื่อยทำงานหรืออะไร เขาบอกอยากให้หนูมีความสุขมากกว่านี้ แต่หนูก็บอกหนูมีความสุขนะ เขาก็ยืนยันคำเดิมทุกๆ 5 ครั้งที่คุยกัน เขาก็ยืนยันคำเดิมประโยคเดิมว่าเลิกดีแล้ว และก่อนหน้าที่ทั้งคู่จะได้เลิกลากันนั้น มีกระแสข่าวอีกด้วยว่าทั้งสองต้องจบความสัมพันธ์เป็นเพราะผู้จัดการของหนุ่มมิกเข้ามาเอี่ยว จนทำให้ไม่สามารถไปต่อกันได้ แต่ตอนนี้เองหลังจากโสดได้เพียงไม่นาน สาวโบก็ได้เปิดตัวคบหาดูใจกับพระเอกร่วมช่องคนใหม่ที่เรียกว่าเปิดตัวปุ๊บแฟนคลับกรี๊ดสนั่น นั่นก็คือหนุ่มอาเล็กธีรเดชนั่นเอง เพราะแม้ทั้งคู่จะเพิ่งคบหากันได้เพียง 8 เดือนเท่านั้น แต่ความหวานนั้นเหมือนคบกันมาเป็นปีๆ แถมยังขยันอวดความหวานให้เห็นกันบ่อยๆ จนมีเสียงเชียร์อย่างมากว่าอยากเห็นข่าวดีของทั้งคู่แล้ว งานนี้ก็คงต้องลุ้นกันต่อไปว่าเราจะได้เห็นข่าวดีของทั้งคู่ได้อีกเมื่อไหร่ เอาใจเชียร์เลยค่ะ